กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม PHOTOART นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การ ขอเข้าร่วมเล่นครับกับทางกลุ่ม Thailand Roleplay Gaming นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณจะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่ม Facebook ของทาง Thailand Roleplay Gaming ก่อนนะครับ โดยการที่คุณสามารถที่จะ search หานะครับThailand Roleplay Gaming วงเล็บ TRG นะครับ เมื่อคุณทำการกดขอเข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับ คุณจะต้องทำการตอบคำถาม 3 ข้อนะครับ แล้วก็รวมถึงการ ยอมรับนะครับในข้อตกลงของการเข้าร่วมกลุ่มของทาง TRG ก่อนนะครับ เมื่อคุณทำการกรอกข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ยอมรับแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องรอแอดมินนะครับในการอนุมัติในการเข้าร่วมกลุ่มก่อน ซึ่งอาจใช้ระยะเวลาในระดับหนึ่งนะครับ การที่เราใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแอดมินเนี่ยแต่ละคนเนี่ยว่างแค่ไหนนะครับ คราวนี้นะครับอย่างแรกนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องคำอธิบายของกลุ่มก่อนนะครับคำอธิบายของกลุ่มอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็จะกดขยายออกมานะครับก็จะมีรายละเอียดว่าการอ่านกฎกติกามารยาทของกลุ่มนะครับ การขอลงทะเบียนทำยังไงกรอกแบบฟอร์มนะครับ การเข้าร่วมโปรแกรม TeamSpeak 3 คราวนี้โปรแกรม TeamSpeak 3 คืออะไรนะครับ โปรแกรม TeamSpeak 3 หลายคนจะอาจจะไม่รู้จักนะครับ อาจรู้จักแต่พวกโปรแกรม Discord หรืออะไรอย่างนี้นะครับTeamSpeak 3 เหมือนโปรแกรม Discord นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสื่อสารในการประชุมหรืออะไรต่างๆนะครับ ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมชื่อ TeamSpeak 3 ก่อนนะครับ อันนี้โปรแกรม TeamSpeak 3 ติดตั้งยังไงนะครับเป็น TeamSpeak 3 ติดตั้งโดย คุณเข้า Google เลยครับ พิมพ์คำว่า TeamSpeak 3 นะครับ คุณก็ทำการเข้าไปที่หน้าเว็บดาวน์โหลดของทาง TeamSpeak 3 คราวนี้ในส่วนของใครตัวติดตั้งที่เป็นตัว Windows นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเป็น 32 บิตหรือ 64 บิตนะครับ แต่โดยกลุ่มของ TRG เองนะครับ เกม Arma 3 นะครับ จะรันบน 64 บิตนะครับ ฉะนั้นแล้วเครื่องของคุณจะต้องเป็น OS หรือ Windows ที่เป็น 64 บิตนะครับ คุณทำการติดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้โปรแกรมผมมีดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดไว้แล้ว ดาวน์โหลดทับไปเลยแล้วกันนะครับ นี้เราก็ทำการติดตั้ง เราก็การติดตั้ง เรามาดูโปรแกรม TeamSpeak 3 กันนะครับโปรแกรม TeamSpeak คุณทำการกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ ข้อสงสัย Steam URL มาจากไหนนะครับ Steam URL นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วิธีการเอาตัวนี้มา ให้คุณเปิดไปที่ตัวหน้า Steam ของคุณนะครับ เลือกเมนูชื่อของคุณใน Steam นะครับ กดโปรไฟล์นะครับทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคัดลอก URL ของหน้าหรือ Copy URL มานะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ที่หน้านี้นะครับ URL Facebook ก็ธรรมดานะครับ โปรไฟล์ของคุณแล้วก็ Copy มา คราวนี้ข้อสงสัย Steam UID Arma 3 Milsim เนี่ย ให้กรอก UID ของท่านนะครับ UID เอามาจากไหนนะครับ Steam UID นะครับ วิธีดูง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ เหมือนลิงก์จะใช้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร วิธีดูของผมนะครับ ผมก็จะมีวิธีของผมก็คือ ผมก็เปิดโปรแกรมเกม Arma 3 ขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเอา mod ออกทั้งหมดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะช้านะครับ เปิดเกม Arma 3 ขึ้นมานะครับ Steam UID คืออะไรคำถามหลายคนไม่เข้าใจนะครับ Steam UID เนี่ยจะเป็นเหมือนเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ที่ผูกติดกับตัวSteam ID ของคุณนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยน ตัว ID ของ Steam นะครับ UID คุณก็จะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเลขนี้ต่อไปนะครับ เราเข้ามาที่ตัว รูปคนนะครับรูปด้านมุมขวาก่อนนะครับ กดคลิก ที่ชื่อนะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีดู Steam UID ดูตรงไหน ไปที่หัวข้อ Unit นะครับ มันจะมีคำว่า Player ID อยู่ อันนี้ครับคือ Steam ID ที่คุณสามารถที่จะ Copy นะครับ มาลงไว้ในรายละเอียดของ ทางกลุ่มได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นการตอบคำถาม ต่างๆนะครับ คุณก็ กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วกดส่งไปนะครับ เมื่อคุณทำการส่งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการแชทหา staff ทำยังไง